ตามธรรมชาติที่เราเห็นกันนั้น มีผู้ล่าก็ต้องมีผู้ถูกล่า แต่คุณรู้หรือไม่ครับ ว่ามีสัตว์บางชนิดที่มีคู่กัดเฉพาะตัว เจอทีไรเป็นต้องบวกกันทุกที สวัสดีครับผมนายแอปเปิลวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูการต่อสู้ของสัตว์ที่เป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่อดีต จะโหดและมันแค่ไหน และจะมีสัตว์อะไรบ้างที่เป็นคู่ปรับกันนั้น เราไปรับชมกันเลยครับ ยีราฟกับสิงโต ดูเจ้าสิงโตตัวนี้สิครับ ลักษณะเหมือนมันกำลังขี่หลังเล่นอยู่กับเจ้ายีราฟเลยนะ แต่ไม่เลยสิงโตฝูงนี้กำลังหิวซะมากกว่า ดูสิครับ จะงาบคอยีราฟอยู่แล้ว เดินเกาะกันเป็นลูกติดเลย ไม่รู้จะหิวอะไรกันขนาดนั้น โดยธรรมชาติแล้วยีราฟเป็นเหยื่อของสิงโต เมื่อสัตว์สองชนิดนี้เจอกัน มันก็มักจะต่อสู้กัน สิงโตจะเข้าหายีราฟด้วยความโหยหิว โดยไม่เกรงกลัวความสูงของยีราฟเลย มันมักจะออกล่ายีราฟเป็นกลุ่มๆ แต่จะเลือกล่ายีราฟที่มีขนาดเล็กมากกว่า เพราะมันนั้นจัดการยีราฟตัวใหญ่ไม่ไหว เจ้าสิงโตมันจะย่องเดินตามฝูงยีราฟจ้องจะกินลูกน้อยของมัน โดยที่มันจะเดินตามติดๆในแบบที่ว่าเลือกเหยื่อแล้วว่าจะกินเจ้าตัวนี้ โดยมันจะทำให้แม่ยีราฟเผลอ จากนั้นจะฉกลูกยีราฟไปกินอย่างง่ายดาย แม้ว่าการต่อสู้ส่วนใหญ่จะเป็นยีราฟมากกว่าที่แพ้สิงโต แต่ก็มีบางช็อตที่ทำให้เราเห็นได้ว่ายีราฟก็เตะสิงโตปลิวได้เหมือนกัน งูกับพังพอน เรียกได้ว่ามวยคู่นี้เป็นคู่ที่เห็นกันบ่อยๆเลยก็ว่าได้ กับการต่อสู้ของงูและพังพอนที่เจอกันทีไรพังพอนจะต้องขอเปิดก่อนตลอด เพราะงูนั้นเป็นอาหารของมัน ส่วนงูขอสู้เพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากเจ้าพังพอนตัวเล็กนี้ แต่ถึงจะตัวเล็กก็ไม่ใช่ปัญหา พังพอนจะใช้ความว่องไวหลอกล่อจนงูเหนื่อย จากนั้นจะใช้ท่าไม้ตายฉกกัดที่คอของงูทันทีทำให้งูตัวนั้นพ่ายแพ้ให้กับมัน ไม่ได้มีความว่องไวอย่างเดียวนะ ร่างกายของพังพอนนั้นสามารถป้องกันอันตรายจากพิษของงูได้อีกด้วย และนี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้พังพอนกลายเป็นผู้ชนะในศึกการต่อสู้ครั้งนี้เสมอ เพราะงูจะมีโอกาสชนะพังพอนได้ก็ต่อเมื่อมันพลาดเอง หรือถูกฉกเข้าจังๆเท่านั้น จระเข้กับงูอนาคอนดา ถ้าให้เพื่อนๆเดาแล้ว เพื่อนๆคิดว่าสัตว์ตัวไหนกันนะ ระหว่างจระเข้กับงูอนาคอนดาที่จะชนะในศึกครั้งนี้ แน่นอนจระเข้มีลักษณะรูปร่างที่ดุดัน และใหญ่กว่าแถมยังมีขากรรไกรที่แข็งแรง ทำให้มันมีแรงกัดถึง 3,000 ปอนด์ แต่งูอนาคอนดาก็เป็นอีกหนึ่งในนักล่าเหยื่อที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารเหมือนกัน สามารถล่าเหยื่อได้ทั้งบนบกและในน้ำ แต่จะล่าได้ดีสุดเมื่ออยู่ในน้ำ เพราะด้วยน้ำหนักของตัวมันที่เยอะมาก จึงต้องใช้น้ำช่วยในการเคลื่อนไหว และแน่นอนเมื่องูอนาคอนดาชอบซุ่มตัวอยู่ในน้ำมากกว่าแบบนี้ คงต้องเจอกับเจ้าจระเข้แน่ๆ การต่อสู้ของสัตว์สองชนิดนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะงูอนาคอนดาถ้าได้กินจระเข้เข้าแล้วก็จะอิ่มไปเกือบเดือนเลย และจากการสำรวจนั้นส่วนใหญ่อนาคอนดาจะชนะจระเข้ซะด้วย เพราะมันจะใช้ลำตัวที่มีมัดกล้ามเนื้อที่แน่นรัดจระเข้ก่อนที่จะกลืนกินเข้าไปทั้งตัว ถึงจะมีแรงกัดมากแค่ไหน ถ้าพลาดถูกเจ้างูรัดก็ตกเป็นมื้ออาหารของอนาคอนดาทันที แต่เดี๋ยวก่อนจระเข้ก็ชนะได้เหมือนกัน แต่เฉพาะกับอนาคอนดาที่มีขนาดเล็กเท่านั้น ไฮยีน่ากับสิงโต ไฮยีน่ากับสิงโตมักจะต่อสู้กันเสมอเมื่อเจอหน้ากัน เพราะพวกมันเป็นศัตรูทางธรรมชาติตั้งแต่กำเนิด เมื่อสัตว์ทั้งสองชนิดนี้เจอกัน และมีโอกาสที่จะฆ่ากัน มันจะตัดสินใจต่อสู้กันทันทีโดยไม่ลังเล แหมไม่รู้ไปเกลียดกันมาตั้งแต่ตอนไหนนะครับเนี่ย ไม่เพียงแต่ต่อสู้กันตัวต่อตัว ยังมีเหตุการณ์ที่ไฮยีน่าบุกรังสิงโต เพื่อจะจัดการลูกของมัน แต่แม่ของมันมาซะก่อน จึงเกิดเหตุยกพวกเตรียมต่อสู้กันเกิดขึ้นแบบในคลิป แต่แล้วฝูงไฮยีน่าก็เลือกถอย เป็นเพราะว่ามันเสียเปรียบสิงโตนั่นเอง มีอีกเรื่องที่น่าแปลกใจคือไฮยีน่ากินซากสัตว์ทุกอย่างรวมถึงสิงโต แต่กลับกันสิงโตนั้นเมื่อฆ่าไฮยีน่าได้แล้ว จะไม่กินซากของไฮยีน่าเลย ถ้าไม่อดอยากจริงๆ จากในคลิปสิงโตกัดกินเนื้อของไฮยีน่าเข้าไป มันกลับส่ายหัว แล้วหยุดกินซะงั้น ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเนื้อของไฮยีน่านั้นเหม็นสาบ หรือเป็นเพราะมันแค้นเลยอยากฆ่าอย่างเดียว ไม่กินเนื้อเพราะไฮยีน่าไม่ใช่อาหารของมัน ถ้าเพื่อนๆรู้เหตุผลแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เสือชีต้ากับลิงบาบูน ทุกครั้งที่เสือชีต้ากับลิงบาบูนเจอกัน จะเปิดฉากต่อสู้ใส่กันทันที ถ้ามองดูแล้วเสือชีต้าจะมีโอกาสชนะลิงบาบูนมากกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้วลิงบาบูนนั้นก็โหดร้ายไม่เบา มันมีร่างกายที่ใหญ่โต แข็งแรงและกำยำ สามารถวิ่งได้เร็วๆพอๆกับม้า โดยฟันและเขี้ยวของมันนั้นแข็งแรงมาก มักจะอยู่กันเป็นฝูงใหญ่ แถมชอบขโมยลูกเสือชีต้ากินซะด้วย แต่กลับกันเสือชีต้ามีจุดเด่นที่ความเร็ว มันสามารถวิ่งได้เร็วถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ทว่าเจ้าเสือชีต้านั้นกลับเป็นเสือที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาสัตว์จำพวกนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้ดูสมน้ำสมเนื้อกันนั่นเอง วาฬเพชฌฆาตกับฉลามขาว ผลวิจัยในสหรัฐชี้ว่าฉลามขาว นักล่าที่ไร้ความปราณีแห่งท้องทะเล ยังต้องสยบให้กับวาฬเพชฌฆาต ชนิดที่เรียกว่ามีวาฬเพชฌฆาตที่ไหน ต้องไม่มีฉลามขาวที่นั่น มาถึงสังเวียนการต่อสู้แห่งท้องทะเลกันบ้าง กับการต่อสู้ของวาฬเพชฌฆาตที่มีคู่ต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีอย่างฉลามขาว วาฬเพชฌฆาตกับฉลามขาว เป็นสัตว์นักล่าแห่งท้องทะเล แต่ดูเหมือนว่าปลาฉลามขาวจะมีภาพลักษณ์ที่น่ากลัวมากกว่าวาฬเพชฌฆาตซะอีก หลายคนคงจะสงสัยว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ เมื่อสัตว์สองชนิดนี้ต่อสู้กัน แม้ว่าวาฬเพชฌฆาตจะเป็นสัตว์ในตระกูลโลมา แต่ว่าพวกมันนั้นเป็นนักล่าที่มักจะล่าเป็นฝูง บางครั้งพวกมันจะจู่โจมสังหารฉลามขาว เพื่อกินเป็นอาหาร หรือบางทีก็ล่าเพื่อความสนุก ทำให้ฉลามขาวนั้นกลัววาฬเพชฌฆาตมาก เมื่อมีวาฬเพชฌฆาตลุกล้ำเข้ามาในเขตถิ่นที่อยู่อาศัยของมันนั้น มันจะทิ้งแหล่งอาหารของมันไปนับปี เพื่อหนีจากวาฬเพชฌฆาตนั่นเอง ฮิปโปโปเตมัสกับจระเข้อาศัยอยู่ในแม่น้ำด้วยกันทั้งคู่ ทั้งฮิปโปโปเตมัสกับจระเข้ แต่ดูเหมือนว่าขาใหญ่ของแม่น้ำนั้น จะตกเป็นของฮิปโปโปเตมัสซะมากกว่า เพราะนอกจากหนังจะหนา เพราะมีต่อมเมือกเคลือบอยู่แล้ว ยังมีเขี้ยวล่างที่ยาวโค้งมาก ยาวได้ถึง 40 เซนติเมตร ลำตัวของฮิปโปนั้นมีขนาดใหญ่ ถ้าไม่ใช่จระเข้ที่มีตัวใหญ่นั้น คงจะไม่กล้าเสี่ยงลองสู้ให้แพ้แน่นอน โดยจระเข้จะเปิดศึกใส่ฮิปโปก็ต่อเมื่อมันอยู่ลำพัง หรือฮิปโปตัวนั้นมีขนาดเล็กกว่าเท่านั้น กลับกัน ถ้าเจอฮิปโปขนาดใหญ่กว่า จระเข้จะหันหลังหนี เพราะกัดทีเดียวจระเข้คงไม่เหลือ ถึงจะเป็นศัตรูกัน แต่บางครั้งพวกมันจะอยู่ด้วยกันอย่างสันติ เพราะมันมีที่อยู่อาศัยอยู่ในแม่น้ำเหมือนกันนั่นเอง ช้างกับแรด ช้างกับแรดคงไม่ได้แค้นกันมาแต่ชาติไหน แต่ที่เป็นเพราะเจอกันทีไรต้องสู้กันตลอดนั้น เป็นเรื่องของการแย่งแหล่งอาหารกันมากกว่า ถึงแรดจะเป็นสัตว์ใหญ่ที่มีอาวุธแหลมที่ยื่นออกมาเรียกว่านอนั้น แต่ถ้าเจอช้างตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วก็คงต้องขอคิดดูก่อนว่าจะเสี่ยงสู้ดีไหม จากในคลิปแรดกับช้างเมื่อเจอกันเข้า แรดจะวิ่งเข้าต่อสู้กับช้างแล้ว แต่ไปไปมามาเจอช้างโยนไม้ใส่กับถอยซะงั้น สรุปแรดตัวนี้กลัวไม้หรือกลัวช้างกันแน่เนี่ย ฮันนี่แบดเจอร์กับงู ฮันนี่แบดเจอร์ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ดุร้ายและไม่กลัวสัตว์อื่นใดเลยในธรรมชาติ ไม่เพียงแต่งู ถ้ามันเจอสัตว์ตัวอื่น มันก็พร้อมบวกเหมือนกัน แต่ในคลิปนี้ขอยกตัวอย่างการต่อสู้ของฮันนี่แบดเจอร์กับงูแล้วกันครับ เพราะงูคืออาหารหลักๆของมันเลยก็ว่าได้ เมื่อฮันนี่แบดเจอร์เจองูเป็นต้องเข้าหาทันที เพราะมันรู้อยู่แล้วว่าสัตว์ตรงหน้ามันจะตกเป็นอาหารของมันอย่างแน่นอน ร่างกายของมันนั้นมีขนที่หนามากๆ และสามารถป้องกันพิษของงูได้ แถมยังมีเขี้ยวที่แหลมคม สามารถกัดกระดองเต่าให้แตกได้ ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเมื่อการต่อสู้ครั้งนี้จบลง งูจะเป็นฝ่ายแพ้เสมอ หมีขั้วโลกกับวอลรัส หมีขาวนั้นมีถิ่นที่อยู่อาศัยที่ซีกโลกทางเหนือ บริเวณขั้วโลกเหนือ เช่นเดียวกับเจ้าวอลรัส สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ รูปร่างคล้ายสิงโตทะเล โดยการต่อสู้ของสัตว์สองชนิดนี้จะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ เพราะหมีขั้วโลก นอกจากจะกินปลาเป็นอาหารแล้ว วอลรัสก็เป็นอีกหนึ่งเหยื่อที่มันล่าเหมือนกัน เมื่อหมีขาวหิวแล้ว มันจะออกล่าเหยื่อ นั่นก็คือเจ้าวอลรัส และเมื่อมันเจอตัวแล้ว มันจะกระโจมเข้ากัดเจ้าวอลรัสที่อยู่กันเป็นฝูงโดยไม่เกรงกลัว เพราะวอลรัสเมื่ออยู่บนบกจะสู้หมีขาวได้ยาก มันเลยเลือกที่จะหนีลงน้ำพร้อมกับพวกพ้องของมัน และขอบอกเลยว่าถ้าหมีขาวหิว ลงตามไปล่าในน้ำแล้วก็เจ้าวอลรัสที่มีฟันแหลมยาวนี้สามารถสู้หมีขาวได้อย่างสบายๆเมื่ออยู่ในน้ำ มันอาจจะตกเป็นเหยื่อของเจ้าวอลรัสแทนเลยก็ว่าได้ ในธรรมชาติยังมีสัตว์อีกหลายคู่ที่เป็นศัตรูคู่ปรับกัน ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลความแค้นส่วนตัว หรือต่อสู้เพื่อล่าเป็นอาหารก็ตาม สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วกับ 10 อันดับสัตว์ที่เจอกันทีไรเป็นต้องต่อสู้กันทุกที ผมนายโป้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง YouTube ของนายเปิ้ลด้วยนะครับ